วไปไหนน่ะ พาใจบุญอาบน้ำ ก็อยากไปหาสุพรรษานะคะ พอพ่อไม้ปล่อยสุพรรษาออกมาก็อยากมาหาพี่ใจบุญ ไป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 หาพี่เขาไป อ่ะหนูมาเล่นกับพี่ใจบุญบ้างเมื่อกี้พี่ใจบุญไปเล่นกับหนูนะคะ อ่าเป็นไงสองพี่น้อง หนูจะไปไหนลูกว้ายไปไหน กลับแล้วเหรอ
มานี่มานี่เร็ว
กลับแล้วเหรอ
มานี่มานี่เร็ว
มาปิดคลิปให้อาพึ่งหน่อยเร็ว
มานี่เร็ว เร็ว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 มานี่ก่อน
เอากินน้ำเอากินน้ำ
มาก่อน มานี่ก่อนเร็ว
จะกินหรือจะเล่นก็ไม่รู้นะคะ
เร็วเร็ว มานี่ก่อน
ไปหาพี่ใจบุญก่อนเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
จะกินหรือจะเล่นคะ
ฮึบ
เอ้ย
ฮึบ
เอ้ย มันไม่ใช่ที่เล่นนะนั่นน่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะทายหมด
มาหาพี่ใจบุญเร็ว นะ บุญถ่าย บอกแกถ่ายหนึ่ง
ทายทายไอ้นั่น
อ๋อ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาความน่ารักของเด็กๆโอ๊ย ไปไหนแล้วนั่น อ่า น้องใจบุญกับ น้อง สุพรรษามาฝากแม่ๆทุกท่าน นอกจากไปหา พี่ใจบุญแล้วยังจะไปสำรวจรุ่นแม่อีกเอ้าเอ้า สำรวจรุ่นแม่อีกเอ้าไปดึงย่าเข้ามาอีก นั่นนั่นนั่นไม่ธรรมดา เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น คลิปนี้นะคะก็ต้องฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ไปไหมไปไหมเป็นกำลังใจเอาแม่ยาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ ช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ